เราค่อยๆเลาะไปนะ เรามีเวลาจำกัดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมอยู่ดีๆมึงตีกูวะ โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีๆมันตี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ark Survival นะครับกับผมไอ้ EP นี้คุณผู้ชมเราจะมาตามล่า Artifact นะครับที่ใช้ในการเปิดประตูสู่ถ้ำบอสนะครับโดยบอสตัวแรกนะครับที่เราจะทำการไปเปิดสู่ถ้ำเขานะนั่นก็คือ Blood Mother คุณผู้ชมหรือแมงมุมยักษ์นั่นเองนะซึ่งเราจะต้องใช้ Artifact อยู่ 3 ประเภทนะครับที่แอบซ่อนอยู่ในแผนที่แห่งนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภารกิจค้นหา Artifact 3 อันนี้จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ผมก็โคตรจะมีแรงในการทำคลิปต่อไปแล้ว หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจตามล่า Artifact กันเลยครับอันดับแรกนะเราไปหาเสาบอสที่ใกล้ที่สุดก่อนจริงๆบริเวณ Airdrop ก็ได้นะครับเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าเราต้องการใช้อะไรบ้างนะของ Artifact ชนิดไหนในการไปสู้กับบอสนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปสีแดงๆก่อน นี่จะถึงแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแท่นนี้ก่อนนะครับ เราสามารถจะได้รู้ว่าเราจะต้องใช้อะไรในการสู้ไปเปิดบอสคุณผู้ชมลงน้ำดีกว่ามั้งบินไวว่ายไวกว่าเยอะ ไอตัวนี้ลงน้ำนี่ก็ค่อนข้างจะไวเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ๋อเห็นไหม หวัดดี อาบน้ำเหรอแก้ผ้าไม่อายเลยไง บริเวณนี้ก็ จะเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์อะไรเลยนะโอ้นี่ด้านข้างคุณผู้ชม ตัวอะไรวะน่ะขุนช้างนะครับ ไอตัวนั้นนี่สามารถพุ่งชนได้นะทำให้เกิดการมึนงงถึงกับขั้นสลบเลยนะคุณผู้ชมเขามีความแรงในการชนอย่างมากเลยนะน่าเก็บเหมือนกันบอสแต่ละตัวนี่จะใช้ artifact ในการเปิดประตูเนี่ยค่อนข้างต่างกันครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราสามารถเปิดที่ไหนก็ได้นะ เราจะเปิดที่นี่ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับ มาดูซิ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเราจะต้องเริ่มมาจากแกรมมาก่อนนะครับแล้วค่อยไปถึง เบต้าสุดท้ายก็เป็นอัลฟานะ สำหรับแมงมุมนี่เราต้องใช้ Artifact of Clever Artifact of Hunter Artifact of Massive นะครับ3ที่นี้จะอยู่กระจัดกระจายกันนะเดี๋ยวผมมาดูกันก่อนว่าจะไปหาได้ที่ไหนบ้างซึ่งแต่ละตัวก็จะต่างกันคุณผู้ชมเห็นไหมอย่างเป็นมังกรพวกนี้เราก็ต้องใช้ Artifact ถึง4อันลิงยักษ์นี่ก็3อันแต่ว่าแต่ละตัวนี่ก็จะอยู่ที่ละคนละที่กันนะครับ พอถึงเบต้านี่ก็จะใช้องค์ประกอบที่เยอะหน่อยเห็นไหมใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเดี๋ยวเรามาไล่เก็บ artifact แล้วก็ล่าบอสกันดีกว่าคุณผู้ชมบอสตัวนี้เป็น Blood Mother นะครับเป็นแมงมุมนะ เดี๋ยวเราเก็บ artifact ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเตรียมของในการจะไปสู้กับนางนะอันดับแรกเราหา Artifact Clever Hunter Massive ก่อน ไป เริ่มจากอันแรกคุณผู้ชม Artifact of Clever นะครับ จะอยู่บริเวณใกล้ภูเขาไฟนะ บริเวณ แถวแถวภูเขาที่เราไปจับเสือคุณผู้ชม จะอยู่บริเวณนั้นเลยครับ ของที่ต้องเตรียมไปนี่ก็มี ยากันแมลงนะครับ เราก็จะมีนี่อันนี้ เตรียมไว้ก่อนคุณผู้ชมมันกันพวกค้างคาวได้นะ แล้วก็แมลงมุม มันทำให้เราล่องหนเลยครับ แล้วก็แมลงต่างๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนี่คุณผู้ชมเราต้องมี หมวกนะครับ หมวกเหมืองนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในมันมืดคุณผู้ชม มองจะมองไม่เห็นเอา มา พร้อมหรือยัง ผมถือกบไปด้วย ไปบินปับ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  โอ้โห โอ้กบกูจิกปากกบกูเลยเหรอ มันจะมีถ้ำอะครับ อยู่บริเวณตรงเขาอะนะ เราจะเห็นทางเข้าถ้ำเนี่ยอย่างชัดเจนเลย ซึ่งถ้ำเนี่ยก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับภูเขาอันนี้คุณผู้ชม Mountain Peak เนี่ยนะ ผมจะให้ดูก่อนแล้วกัน เราบินมาตรงๆนี่ปุ๊บ แล้วก็ถ้ำเนี่ยน่าจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่คุณผู้ชม ด้านนี้เลยนะเห็นไหม หาไม่ยากนะครับ เห็นป่ะ เข้าไปข้างในก่อน เห็นไหมคุณผู้ชมมันเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มันมีตัวขวางทางมาไป ไปไงมึง เฮ้ยค้างคาวไอ้เวร ไอ้ค้างคาวผีเอาเข้าไปข้างในก่อนครับ ไว้บริเวณนี้นะ อย่าไปไหนนะรู้ไหม จากนั้นคุณผู้ชม เราก็เอาพี่กบเนี่ยครับ ลุยไปเลย แต่ก่อนไปนะคุณผู้ชม เราก็ จะทำการ กินยาก่อน ฉีดยากันแมลงนะครับ ฉีดให้พี่กบด้วยได้ไหมเนี่ย เอาละคุณผู้ชม ทั้งกบผมนะ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ค่อนข้างจะมีภูมิต้านทานต่อแมลงแล้ว เห็นไหมคุณผู้ชม พอเราใกล้พวกค้างคาวพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เห็นเรานะ รวมทั้งถึงตะขาบไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยพวกมึงไอ้เวร เฮ้ย แต่ว่าเราไปก่อนนะครับ ตะขาบนี่คือเขาจะมีการ reflect damage นะ ถ้าเราตีเขาไปเท่าไหร่นะ ยิ่ง damage เราเยอะเท่าไหร่คุณผู้ชมมันก็จะกระเด้งใส่หน้าเรานะครับ แต่แมงป่องเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่กันเนี่ยครับไอ้เวรเอ้ย ตียังไงล่ะมึง มันน่า จกจก เรียบร้อยนะครับ เราได้ชิตินมาแล้ว ไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือน airdrop นะคุณผู้ชม ไหนดูก่อนนะ โอ้โห ได้อะไรมามั่งเนี่ย โอ้โห เราได้อานของแมลงป่องมาด้วยนะ เฮ้ย ผมก็ลืมใส่หมวกคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน เราเอาหมวกเฮมมานะครับ หายมา เพิ่มแสงสว่างคุณผู้ชม คราวนี้เราเดินไปเลย เราค่อยๆเลาะไปนะ เรามีเวลาจำกัดนะครับ เฮ้ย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 อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมอยู่ดีๆมึงตีกูวะ โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีมันตี หรือว่าเป็นเพราะผม ใส่หมวกนี่วะมันทำให้พวกมันเห็นเฮ้ยไอ้งูเหี้ยไปก่อน รู้สึกว่า artifact จะอยู่ด้านล่างๆนะครับ นู่นมันไงคุณผู้ชม artifact อยู่ด้านนู้นนะครับ โอ้ แม่งมีทั้งจระเข้มีอะไรเต็มไปหมดเลย เราเดินเลาะไปก่อนนะ ไปไปไปค่อยๆไปนะคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าผมลอง เก็บไฟก่อนนะ ดูซิว่ามันจะโจมตีเราหรือเปล่า ไม่ยังไงเราเมืองแต่งูเนี่ยครับคุณผู้ชมยังไงมันก็จกแล้วนะ เฮ้ยแต่แมลงป่องนี่ก็จกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ยังไงล่ะเฮ้ยไอ้งูตัวนี้ท่าทางจะเลเวลเยอะกว่าคุณผู้ชมโอ้ดูแม่งห้อยหัวมาเลยไม่ไงมึงไม่ไงมึง ไปก่อน เนี่ยครับคุณผู้ชม artifact อยู่นี่แล้ว มีสัตว์มีพิษเต็มไปหมดเลยนะที่คอยเฝ้าอยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อนนะครับ เรียบร้อย มันจะ spawn ใหม่ทันทีนะคุณผู้ชม artifact อะครับเอ้ยไม่ spawn เว้ยผมมาทฤษฎีไหนเนี่ย เฮ้ยลงน้ำแล้วแมลงยากันแมลงกูจะหายไหมเนี่ย แล้วเราก็ค่อยออกไปจากพื้นที่นี้คุณผู้ชม เราหนีไปก่อนนะ ไอ้โง่ไอ้นี่ไงมึง คิดว่าพอจำทางกลับได้อยู่นะ ค่อยๆเดินไปครับ หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเดินไปชนแมลงวะใกล้จัดอ่ะมันเลยทำให้มันเกิดการแบบเอ้ยมึงเป็นใครวะมันไม่คุ้น นี่เรียบร้อยโอ้คุณผู้ชมแต่แมลงป่องนี่แม่งก็ยังจะ เกลี้ยวกล่อมกับผมอยู่นะครับแมลงไอ้ ยากันแมลงนี่ไม่ได้ผลนะเฮ้ยตะขาบเว้ย เดี๋ยวเราโดดข้ามไปก่อนนะ ไม่เป็นไรนะเราไม่ตีกันนะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว1 artifact ครับคุณผู้ชม ไป ออกไปจากที่นี่กันดีกว่าถึงแล้วอันนี้ก็เป็น mod เสริมนะครับ ชื่อว่า Speed Consume นะ ทำให้เราบินเร็วอย่างมากเลยคุณผู้ชม ชิบหายและร้อนนะครับเนื่องจากว่าเราใส่เสื้อเกราะด้วยนะเสื้อผ้าค่อนข้างรัดกุมคุณผู้ชมมันทำให้ เกิดอากาศอบทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดความร้อนนะครับไหน artifact อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ที่ตัวผมคุณผู้ชมลืม เราได้ artifact มาอันนึงแล้วนะครับ Artifact of Clever นะ ไหนวะเก็บไว้ที่ไหนดี หนึ่งอันแล้วต่อมาคุณผู้ชม Artifact of Hunter นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่บริเวณ แถวแถวป่าชายเลนคุณผู้ชม เอาใครไปดีเนาะเอาพี่กบไปเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ไป กบนี่เขาทนต่อแมลงนะ เก็บเกี่ยวแมลงนี่เขาได้ชิตินเยอะๆเยอะพอสมควรเลยคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะอยู่บริเวณคุ้มน้ำนี่ครับคุณผู้ชมครับ มันจะมีปากถ้ำอยู่นะ โอ้โหแม่งยืนเป็นบอยแบนด์เลยมึงพวกมึงเฮ้ยไอเฮียกบกูล่วงแล้วว้าย ชิบหายละตายไหมเนี่ย โอ้ยังอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเราขี่ด้วยแล้วโดดลงมาเนี่ยคุณผู้ชมกรอบยังไงก็กรอบเกรียมกระเทียมเลยกลีบเลยถ้าเรามานะครับคุณผู้ชม เราพยายามเดินหาที่มันเป็นรอยทางเดินคุณผู้ชมนี่ มันจะเป็นทางเดินอย่างนี้นะ เราค่อยๆเดินไปตามทางเดินเนี่ยคุณผู้ชมเดินไปนะครับ มันจะเป็นทางเดินที่ไม่มีหญ้านะมันจะเป็นทางเท้าเลยแหละหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ถ้ำที่ว่านะครับ มันก็จะอยู่บริเวณ นี้ว่ะเฮ้ยมึงอย่าพึ่งดิ raptor แม่งจะมาเจาะผมนะ นี่แถวแถวนี้คุณผู้ชม โอ้โห airdrop เดี๋ยวก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนวะโอ้โหไอ้ raptor นี่แม่งก็ อยาก จะปะทะนะครับ raptor ตัวนี้ แต่ผมยังไม่ว่างไปต่อกรกับเขานะนี่รู้สึกว่าจะเป็นถ้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมเราต้องทุบหินออกก่อนนะ เอาละ มามึงมา เราต้องทุบหินออกก่อน ใช่ไหม ใช้ทางเข้าถ้ำป่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่เขินเลย ใช่ป่ะวะ โอ้ยังไม่ใช่ว่ะคุณผู้ชม แต่ผม คิดว่าอยู่แถวๆนี้แหละครับ มันจะมีถ้ำเข้าไป นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้มี นี่อยู่นี่คุณผู้ชมโอ้โหไอ้เหี้ยทุบหินเข้าถ้ำ ไอ้สัตว์ทำเป็นชิมไป ถ้ำนี้เราสามารถเอานกเข้าไปได้นะ มันจะมีบางถ้ำเท่านั้นแหละครับที่เราไม่สามารถเอานกเข้าไปได้ แต่ถ้ำนี้ยังเอาเข้าไปได้อยู่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเข้าไปเลยนี่ครับคุณผู้ชมมาถึงแล้ว ต้องเข้าไปลึกหน่อยนะ รู้สึกว่า นี่ไงครับ จะต้องลงไปอีกนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนดูซิผมจะได้ทิ้งกบไว้คุณผู้ชมแล้วเราค่อยออกเดินทางนะ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้เวน เดี๋ยว ไอ้กบน้อยมานี่ก่อนแล้ว เดี๋ยวผมอยู่บริเวณเอานกไว้ปากถ้ำดีกว่านะตรงนี้แล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเข้าไปลุยเอา artifact แต่ก่อนไปคุณผู้ชมเราก็ต้องทายากันยุงให้กับกบแล้วก็ตัวเราก่อนนะครับ ไหน เรียบร้อยไป กันแมลงคุณผู้ชมเพราะว่าในนี้มันก็จะมีพวกค้างคาวพวกตะขาบแมลงป่องหรือว่าแมงมุมนะครับไอแมงมุมเนี่ยไอแมลงป่องเนี่ยมันยังไงมันตีเราอยู่แล้วแหละ เราไม่สามารถกันมันได้เห็นไหมแต่แมงมุมเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ล่ะ ก็ยังไม่ทำอะไรเรานะก็ถือว่าช่วยลด การเสี่ยงนะครับจะได้ไม่ต้องปะทะกันบ่อยๆนะ โอ้โหเนี่ยอย่างเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมตะขาบเห็นไหม นอนนิ่งเลย ตะขาบเขาจะ reflect damage นะแต่งูเน่ไม่ต้องคุณผู้ชมมันไม่กันงูนะครับรู้สึกว่า artifact เนี่ย เราจะต้อง ลงไปเหรอนู่นหรือไปฝั่งนู้นวะ เนี่ยแหละคุณผู้ชมผมถึงเอากบมานะครับโอ้โหดังแอกเลยเวนไปไปไป เนี่ยยิ่งใกล้ artifact คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นเลื่อมๆนะครับมันจะเป็นแสงอะไรพวกนี้นะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโดดไปก่อนแล้ว โอ้ยเฮีย พวกมึงนี่ มันลัน รู้สึกว่ายังไม่ใช่นะ หรือว่าต้องไปทางนู้นเดี๋ยวไปดูก่อน เหี้ยในนี้แม่งสัตว์มีพิษเยอะมากครับคุณผู้ชม เราต้อง เคลียร์พวกสัตว์มีพิษพวกนี้ให้เท่าที่ทำได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราพอเข้าถ้ำเข้าไปคุณผู้ชมไม่รู้มันจะมีตัวอะไรบ้างนะ เนี่ยแหละในถ้ำนี่แหละคุณผู้ชมแน่นอน ถ้าจำไม่ผิดนะ เดินเข้าไปเรื่อยๆครับ บางทีบางถ้ำเนี่ยก็จะมีพวก เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเจอ artifact แล้วครับ อันนี้ Artifact of Hunter นะ เรียบร้อยไปพี่กบ เราแนบไปจากที่นี่ดีกว่าไปละ เพ่นก่อนแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เข้ว่ะไอ้เข้ว่ะพี่โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเข้ามาไม่ได้ว่ะ <laughs> มึงสมน้ำหน้า แล้วกูมาทางไหนวะตอนแรกเนี่ย ทำไมเจอไอ้เข้เฉยเลยอ่ะหรือว่ามาทางนี้ไอ้เหี้ยมันเฝ้าปากถ้ำเว้ย เวรของกูละ ต้องบวกใช่ไหมมามามา ไม่ได้ย่าน เฮ้ยเรามีเวลาจำกัดนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบออกไปปากถ้ำก่อนดีกว่า ไม่งั้นนี่คุณผู้ชม ยาฆ่าแมลงยากันแมลงหมดนะครับมึงสนุกแน่คราวนี้แม่งลุมตีเราเป็น combo เลยตุบตับตุบตับตุบตับเหี้ยตะขาบกูโคตรเกลียดเลยชิบหาย อย่าไปเหยียบหัวมันนะเว้ยเดี๋ยวแม่งแค้นขึ้นมาแม่งกัดเลยชิบหายคราวนี้เป็นเรื่องเราถึงทางออกแล้วเอ้ยกูเข้าทางไหนออกทางไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ไรเวนมึงเดินเป็นวนแล้วต้องพยายามจำทางเข้าออกให้ได้นะคุณผู้ชม คิดว่าทางนี้แหละครับ เรียบร้อยไป พี่อินซีพาผมไปหน่อย เดี๋ยวเราเอา artifact ไปเก็บที่บ้านก่อนคุณผู้ชมเหลืออันสุดท้ายนะครับ Artifact of Massive นะ เดี๋ยวเราไปเก็บ Artifact ก่อนครับ อันที่สอง เหลือที่สุดท้ายคุณผู้ชม Artifact of Massive เดี๋ยวเรารอให้เช้ากว่านี้หน่อยคุณผู้ชมมันมืดนะครับมองอะไรไม่ค่อยเห็น เช้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาเดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยยาฆ่าแมลงผมยังไม่หมดฤทธิ์อีกเนี่ย เหลืออีก2 นาทีกว่านะ ไป ฆ่าพี่กบไปแล้ว อีกที่สุดท้ายคุณผู้ชม Artifact of Massive นะอยู่บริเวณประมาณช่วงซ้ายสุดไอ้ขวาสุดเลยคุณผู้ชมเราไปให้ถึงสุดขอบเกาะก่อนเลยนะ จะอยู่บริเวณริมชายหาดคุณผู้ชม มันจะมีเวิ้งเข้าไปอยู่นะครับสังเกตได้ไม่ยาก นู่นเราต้องไปทางนู้นเลยคุณผู้ชม เวิ้งนู่นเลยนะ พึบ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  อ๋อใกล้ถึงแล้วครับ ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชม ถึงแล้วครับ มันจะอยู่บริเวณถ้าเราเลียบชายหาดมานะคุณผู้ชม มันจะอยู่ช่วงเวิ้งด้านล่างด้านหน้าเนี่ยแหละครับ มันจะมีทางเข้าถ้ำอยู่ไม่ใช่เวิ้งนี้ว่ะ แปลกเลยคันนี้นี่เวิร์กนี้คุณผู้ชม เราเข้ามานะ จะอยู่บริเวณแอ่งเนี่ยครับ มันจะเป็นช่องเขาเว้าเข้าไปนะซึ่งปากถ้ำจะอยู่บริเวณนี้คุณผู้ชมเห็นไหม แต่ว่าเราเอานกเข้าไปได้ป่ะผมคิดว่าไม่น่าได้นะไม่ได้จริงๆด้วยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราต้องให้นกรออยู่ข้างนอกนะ คราวนี้เราต้องให้พี่กบเนี่ยเข้าไปลุยกัน2คนแล้วไป up damage เลยพี่ ก่อนเข้าไปคุณผู้ชมเราก็ฉีดยาให้กับกบก่อนนะแล้วก็ตัวเราด้วย กันพวกค้างคาวแมลงหรืออะไรพวกนี้ครับ เอามาแล้วคุณผู้ชมมาถึงแล้วครับผมไม่แน่ใจว่าในนี้มันจะมีอันตรายอะไรบ้างนะ เพราะว่าก็ไม่ได้เข้าไปนานโหใช่แล้วคุณผู้ชมในนี้มันเป็นพื้นที่ลาวานะ เราจะต้อง คอยระวังให้ดีนะครับเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเราจะสูงมากเลยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็น heat stroke ตายได้นะ เอาละเอาละเอาละมึงก่อนเลยไอ้เคี้ยมา เราต้องคอย กำจัดแมลงป่องให้ดีนะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องเดินระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลาวานะเราตกลาวานี่มีแต่ตายกับตายคุณผู้ชม โอ้โหแต่ว่าแม่งเพียบเลยว่ะ โอ้โห โดดแม่งไปก่อนเลย โอ้ยไอ้เหี้ย ถ้าใกล้ค้างคาวนะคุณผู้ชม ถ้าเราใกล้กับพวกสัตว์พวกนี้ผมรู้แล้วถ้าเราเดินไปชนเขานะต่อให้ยาฆ่าแมลงยังไงพวกนี้คุณผู้ชมมันก็กันไม่อยู่นะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลยเว้ยเต็มเต็มเต็ม โอ้ยเต็มเต็ม ล่วงไปดิพวกมึง ชิบหายแล้วไปทางไหนวะลืมแล้ว เฮ้ยดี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 ชิบหายแล้วกู โอ้ย เฮียแล้วโอ้ยหมดกันไอ้เฮียกบกู ไม่น่ารอด ไอ้เฮียเอ้ย เรียบร้อย หาเสื้อผ้าใส่ใหม่เลย ดีนะที่ผมยังมีเสื้อผ้าเก็บไว้อยู่เกมนี้พอตายนะคุณผู้ชมอย่าไปรื้อฟื้นศพเก่านะครับมันจะเป็นการเสียเวลามากเลยถ้าเกิดยิ่งเป็นพื้นที่ที่แบบว่ามันอันตรายอยู่แล้วพวกเนี้ยอย่าเด็ดขาดโอ้กบผมไปแล้วแหละเดี๋ยวผมเอานกนี่ไปดีกว่าคุณผู้ชม ใช้นกตัวเล็กๆก็ได้คุณผู้ชม เข้าไปเอา artifact นะครับแต่ว่าเราก็ต้องแลกกับ โดนพวกแมลงแมลงพวกนี้มันกัดเอา ไปโอ้ บินด้วยความเร็วสูงกูไปแล้ว ชิบหาย ต้องมาลุ้นอีกนะว่านกตัวนี้มันเข้าไปในถ้ำได้หรือเปล่า โอ้เสียดายกบว่ะอุตส่าห์จับได้เลเวลซะเยอะเลยแล้วของแม่งเต็มไปหมดเลยข้างในคุณผู้ชมปืนผาหน้าไม้ผมข้างในนี่หายหมดไม่น่าเอากบไปเลยนะครับ จริงๆนี่เราเอาเสือไปก็ได้นะค่อนข้างจะกระชับหน่อยเพราะว่ากบเวลามันกระโดดคุณผู้ชมมันกระโดดไกลเกินเอาละผมจำทางเข้าได้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยแล้วนกกูอะ อ๋อโอเคคุณผู้ชมเราเอานกตัวนี้เข้าไปได้นะครับ โอ้โหเลยโคตรมืดเลยว่ะ พยายามรีบไปรีบไปรีบไปรีบกลับครับ ส่วนกบนี่ก็ โชคดีตามชะตากรรม พอไม่สามารถจะกู้ศพเขาได้นะเขาอยู่ในลาวาคุณผู้ชม โอ้โห ไป เร็วเร็วรู้สึกว่าเราต้องบินมาทางนี้นะนี่คงจะเป็นศพเก่าที่ผมล่วงไปเมื่อกี้นะคุณผู้ชมผมลงไปเอาศพไม่ได้นะ โอ้โหนี่ ไปทางไหนต่ออ่ะ อยู่ตอนบนๆดีกว่าคุณผู้ชม อ๋อนี่ ใช่ป่ะใช่ทางนี้ไหม ยังไม่เจอ artifact นะครับตอนนี้ นู้นเจอแล้วคุณผู้ชม เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนมา ว้า มาไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยแหละคุณผู้ชมพอไม่มียาฆ่าแมลงมันก็เป็นเรื่องแล้วครับอย่างนี้ ไป โอ้โหด้านนู้นก็มีนะแต่ว่าเราเอานกมาคุณผู้ชมไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยังไงละมึงไม่ยังไงละมึงไม่ยังไงละมึง ไม่ยังไงล่ะมา ไอ้ค้างคาว ลูดก่อนนะโอ้โห คุณผู้ชมแจ็คพอตครับ ได้เกาะมายกชุดเลยนะ เอาล่ะ เฮ้ยมีแมลงเมลิงอะไรไหมเนี่ย เรียบร้อย หลังจากนั้นคุณผู้ชมเรารีบเผ่นแนบดีกว่านะ ออกไปจากพื้นที่นี้ให้ไวที่สุด โอ้โหกบน้อยไม่น่าเลย รวมชะตากรรมกันมานะครับ เฮ้ยบินไปก่อนบินไปก่อน โอ้โหนี่ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นซากปรักหักพังพวกนี้คุณผู้ชมมันจะมีโน้ตให้เรานะนี่ไงครับเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ยอย่าไปต้องอ่านตอนนี้ไอ้เวรเดี๋ยวโดนแมลงป่องตีหลับอีกคราวนี้มึงได้ยาว ไม่แน่ใจว่าออกทางไหนใช่ทางนี้หรือเปล่า โอ้ยไอ้เหี้ยร้องโอ้ยเลยอะ
I suppose if they return with another batch of apes, they'll know that Lazarus chowder doesn't cause asphyxiation.
เหมือน ผมจะหลงทางนะครับนี่ นั่นไงมา artifact อีกแล้ว ชิบหายแล้ว
It's not exactly a conclusive scientific
จำไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมว่ามาทางไหน
but I suppose it'll serve.
สนุกกูละเฮ้อบันเทิงกูละ ละมึง
Unfortunately, all these primitive primates have given Rothwell Manor quite the pungent odor.
อ๋อตรงนี้มันเป็น ทางที่ผมนู่นนี่หว่า ที่เราตายเมื่อกี้นะ คิดว่าทางนี้เป็นทางออกหรือเปล่าเนาะ
Isabel said she is working up some.
ตาม step ครับหลงทางอีกแล้วกูหลงทางอีกแล้ว เฮ้ยไป อย่ามายุ่งกับกู กูหลงทางอยู่ ใช่ทางนี้หรือเปล่า บินดูก่อนนะน่าจะใช่แล้วคุณผู้ชม หาทางออกก่อนนะครับ อ๋อ ออกทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่ะกูว่าแล้วแม่งไม่คุ้นอ๋อนี่ที่เรากบเราตายนะ โอ้ ยังมาอะไรอาวรอยู่กับซากศพนะครับ นี่จำได้แล้วคุณผู้ชมมันต้องมาทางนี้ อ๋อ แล้วก็ นี่เป็นตะปากทางเข้าหรือเปล่า อ๋อใช่แล้วได้ยินเสียงไดโนเสาร์แล้ว นี่หรือเปล่าใช่ไหมอ๋อ ออกมาได้แล้วไป กลับกันดีกว่า เอาอินทรีกลับไปด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Ark Survival ใน EP นี้หวังว่าให้ความสนุกสุดหรรษากับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ผมก็โคตรจะมีแรงในการทำงานต่อไปแล้ว รอรับชม EP หน้าครับเพราะว่าเราจะต้องจับสัตว์ที่ใช้ในการต่อกรกับ Blood Mother หรือแมงมุมยักษ์นะครับผม EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันวาจาใดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมแค่อยากให้บรรยากาศเกมมันมีความสนุกสุดหรรษาตื่นเต้นก็เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ